โจทย์เป็นการหาหลักเลขนะครับจำนวนมากนะครับผมของเลขยกกำลังครับ ลองมาเริ่มทำกันเลยครับผม ถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยให้มองหา 5 กับ 2 เลยนะครับ เราจะจับคู่กันให้กลายเป็น 10 ครับผม เพื่อที่เราจะนำมาคำนวณหลักให้ง่ายขึ้นนะครับ 5กำลัง 16 เนี่ยมันมี 5 อยู่แล้วนะครับ ส่วน 16 เนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถแปลงเป็น 2กำลัง 4 ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็จัดรูปเพิ่มเติมเลยครับ 4คูณ5เป็น 20 นะครับผม แล้วก็จับคู่แยกออกมาเลยครับ เป็น 5กำลัง 16 นะครับ คูณกับ 2กำลัง 16 ครับผม หลังจากนั้นจะเหลือเป็น 2กำลัง 4 นะครับหลังจากนั้นก็ 5 กับ 2 รวมตัวกันเป็น 10กำลัง 16 ครับผม แล้วก็ 2กำลัง 4 กลายเป็น 16 นะครับ เราลองมาคิดกันดูครับว่า 10กำลัง 16 เนี่ย มีเลขทั้งหมดกี่หลักนะครับ 10 นะครับ ยกกำลัง 1 มี 2 หลักครับ 10กำลัง 2 คือ 100 นะครับ มี 3 หลักครับผม ดังนั้น 10กำลัง 16 นะครับ จึงมีทั้งหมดบวกเพิ่มไป 1 หลักครับ ก็จะเป็น 17 หลักครับผม พอคูณกันแล้วเนี่ย เราจะนำ 16 เนี่ยมาคูณอยู่หน้า 1 แล้วก็ 0 ไล่ไปทั้งหมดนะครับ 17 หลักเนี่ยจะมี 1 นะครับ 1 ตัว แล้วก็มี 0 ทั้งหมด 16 ตัวนะครับ ถ้าเรา 16 เข้ามาแทนที่เนี่ย ก็คืออีก 2 หลักนะครับ ก็คือเป็น 17 แล้วก็ 18 ครับ ข้อนี้ตอบ 18 หลักครับผม